สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องอรพินพันแก้วอีกแล้วนะคะช่องนี้ก็มีแต่เข็มขัดสวยๆกระเป๋าสวยๆนะคะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ อย่างวันนี้นะคะเราก็จะมีกระเป๋าคาดอกนะคะหรือว่าสะพายไหล่นะคะสะพายไหล่สะพายเฉียงนะคะ นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อน1ใบนะคะใบนี้ก็เพิ่งเย็บเสร็จนะคะเย็บเสร็จปุ๊บก็นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันปั๊บเลยนะคะใบนี้ก็จะเป็นงานมือเหมือนเดิมนะคะก็คือทุกขั้นตอนนะคะคือใช้มือเย็บทั้งหมดเลยนะคะ ใบนี้ขนาดก็กำลังพอดีใช้นะคะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะคะขนาดกระทัดรัดนะคะก็ใครที่ต้องการความคล่องตัวนะคะ กระฉับกระเฉงอะไรอย่างเงี้ยก็ใบนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะแล้วก็ใครที่ไม่ต้องการพกของชิ้นใหญ่ไม่ต้องการพกของเยอะอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะคะใบนี้นะคะก็จะมีช่องใส่ของทั้งหมดอยู่5ช่องนะคะใบนี้สีแทนนะคะสีแทนสด สวยสว่างไสวนะคะก็เหมาะทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะสไตล์นี้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะก็ใครที่ต้องการความคล่องตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูขนาดกันก่อนนะคะ ขนาดนะคะ ความสูงจากตรงนี้นะคะถึงตรงนี้นะคะก็จะอยู่ที่35เซนนะคะแล้วก็ความกว้างนะคะจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะจะอยู่ที่16เซนนะคะส่วนฐานของกระเป๋านะคะ จะอยู่ที่6เซนนิดๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นใบที่กระทัดรัดนะคะก็เหมาะมากเลยนะคะสะพายไปเที่ยวเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยชิลๆนะคะ ไม่ต้องการ ใบใหญ่เทอะทะก็สะพายแล้วก็แนบชิดติดกับลำตัวอย่างนี้นะคะก็ไม่เกะกะอะไรมากมายอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่องใส่ของกันนะคะด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ช่องด้านหน้าช่องด้านหน้านี้นะคะเราสามารถใส่กระเป๋าตังใบสั้นได้นะคะพวก US อะไรอย่างเงี้ยใส่ได้นะคะแต่เราจะ บังเอิญไม่มีกระเป๋าลองให้ดูแต่จะลองตัวนี้ให้ดูนะตัวนี้จะเป็นซับ นี่นะคะ ก็ใส่ได้นะคะ ก็ดูซิปเก็บได้เลยนะคะก็ถือว่า ใครที่ต้องการความคล่องว่องไวนะคะในการหยิบใช้ก็ ด้านหน้าได้เลยนะคะก็ใส่ไว้ด้านหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องต่อมานะคะช่องนี้นะคะช่องนี้จะไม่ใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะช่องนี้จะไม่ใหญ่นะคะจะเป็นช่องบางๆนะคะจะไม่มีแกนข้างนะคะตรงนี้จะเป็นช่องบางๆก็ใส่พวก การ์ดหรือว่าเป็นพวกสมุดบัญชีอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ นี่เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะคะ นี่เลย ก็ใส่ได้พอดีนะคะ ใส่ปุ๊บแล้วก็เราก็รูดซิปเก็บได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวหายหรือว่าไปปนเปอะไรกับตัวอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ เอกสารสำคัญแล้วก็สามารถใส่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีซิป รูดเก็บไว้ได้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็ถือว่า ใส่ของมีค่าได้นะคะ ตรงนี้เอกสารที่สำคัญน่ะใส่ได้ค่ะ แล้วก็ช่องต่อมานะคะ ช่องนี้เลย ช่องนี้จะเป็นช่องโล่งๆนะคะ จะเป็นช่องให้โล่งๆนะคะ ก็สามารถเลือกใส่ได้เลยนะคะ ว่าคุณลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆอยากใส่อะไรลงไปตรงนี้นะคะ คือแค่ต้องการความสะดวกของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลือกแบ่งช่องใส่ได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ช่องใหญ่นะคะ ช่องใหญ่ช่องถัดมา ช่องนี้จะเป็นช่องใหญ่เลยนะคะ ช่องนี้นะคะก็สามารถใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้นะคะ นี่เลยนะคะ นี่ใส่ไว้ให้เลยเรียบร้อยเลยนะคะ ก็คือใส่ได้นะคะ ใส่ได้ ก็ใส่ปุ๊บแล้วก็รูดซิปเก็บได้เลยนะคะ ใบนี้ช่องนี้ ก็ใครที่ไม่ต้องการใส่ของเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใบเล็กๆใบเดียวก็ไปเที่ยวไปไหนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีช่องอีกหนึ่งช่องนะคะ ให้เราเลือกใส่ของได้นะคะ ด้านหลังนี่เลยนะคะ นี่ก็ล้วงลงไปก็จะประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนช่องนี้ก็ใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ หรือว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์ก็ได้นะคะ ก็สลับสับเปลี่ยนอะไรตามความเหมาะสมของเรานะคะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ ส่วนสายนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ก็ตรงนี้เราก็ล็อกอย่างนี้ปุ๊บ ส่วนสายนะคะ สายเราสามารถปรับขนาดตามที่เรา ใช้งานได้นะคะ จะปรับสั้นปรับยาวได้นะคะ แล้วก็ตัวของสายนะคะ ตัวของสายนี่เราใช้ เราก็ใช้มือเย็บเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงซับของสายนี่ก็จะเป็นหนังนะคะ เป็นหนังทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระเป๋าเอยหรือว่าเป็นซับด้านในเอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้านนอกด้านในคือเราจะใช้หนังทั้งหมดเลยนะคะ จะไม่มีผ้าเลยนะคะ ทั้งใบจะเป็น หนังทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นทุกขั้นตอนนะคะ เราก็จะใช้มือเย็บทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนซิปนะคะ ตรงซิปตรงนี้นะคะ พอรูดซิปบรรจบ กันมาข้างเดียวอย่างนี้นะคะ ก็ดูเท่แล้วก็ดูสวยกิ๊บเก๋ดีนะคะ ดูเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบว่ามีอะไรมากขึ้นนะคะเนี่ย สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ก็ใบนี้สีแทนนะคะ สีแทนสวยๆเลยนะคะ สีแทนสว่างไสวก็สวยนะคะ ตรงซิปตรงนี้นะคะ ตรงซิปตรงนี้นะคะ เราก็ใช้ ตรงนี้นะคะ จะเป็นหมุดย้ำทองเหลืองนะคะ เราจะย้ำด้วยหมุดย้ำทองเหลืองให้นะคะ นี่ทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็สายตรงนี้เราจะถอดได้นะคะ แต่ก็จะถอดออกจากตัวกระเป๋าไม่ได้นะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้า สั่งมาอะไรอย่างนี้แบบว่าไม่ต้องการให้สายติดกับตัวกระเป๋าอย่างนี้ก็สามารถสั่งได้นะคะ ก็สามารถถอดออกได้ ก็สามารถสั่งให้เราทำได้อะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเลื่อนนะคะ ปรับขนาดของสายนะคะ แล้วก็จะมีตัวเกี่ยวตัวนี้นะคอหมา ก็จะเกี่ยวด้วยตัวดีนะคะ ตัวดีตัวนี้จะเป็นสีลมควันทองเหลืองนะคะ จะเป็นสีทองเหลือง ก็ใบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ใบนี้นะคะก็จะเป็นงานสั่งของคุณลูกค้านะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตสะพายลองสะพายให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ขออนุญาตด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ สะพายออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ ไม่เลือกเพศนะคะ ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ เพราะว่าออกแบบมาแบบว่าเท่ๆ ใครผู้หญิงที่แบบว่าต้องการความคล่องตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถ ใช้ได้นะคะ หรือว่าผู้ชายก็ดูเท่ๆนะคะ ก็สวยนะคะ สวยสวยมากเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบงานหนังนะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เราก็จะมีขั้นตอนการทำกระเป๋าหรือว่าเข็มขัดนะคะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ สำหรับใบนี้นะคะ ใบนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 1,550 บาทนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งทำได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0800657827 นะคะ หรือจะทักเฟซนะคะ ชื่อเฟซขวัญเครื่องหนังนะคะ แล้วก็อรพินพันแก้วนะคะ ส่วนไลน์นะคะ ไลน์ก็จะมีอยู่2เบอร์นะคะ เบอร์แรกนะคะ 12345 อรพินนะคะ แล้วก็เบอร์ที่2นะคะ 123456 อรพินนะคะ สนใจจะโทรหรือว่าทักแชทแอดไลน์ก็ยินดีทุกช่องทางนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับใบนี้นะคะ ก็มีเจ้าของแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตก็อนุญาตนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ก็ใครที่ สนใจนะคะงานหนังงานเย็บมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเย็บมือทำมือทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือว่าเข็มขัดนะคะทุกขั้นตอนนะคะเราใช้มือทั้งหมดเลยนะคะถ้าใครสนใจก็ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะเราก็จะมีขั้นตอนการทำกระเป๋าหรือว่าเข็มขัดหรือจะเป็นกระเป๋าสวยๆอย่างนี้นะคะก็เราก็จะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะก่อนจะรับชมคลิปต่อไปก็ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะก็ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ สวัสดีค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะ